สวย มา สวย มา สวยหายครึ่งจอ เฮ้ยห้าแถว ไอ้เชี่ย วู้ย big win ดิครับรอเชี่ยอะไรอะครับน้องๆ
Everybody get your fucking hands up.
อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาพบกับผมนะในช่อง พี เอ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเกม Roma X กันอีกแล้วนะครับผมนั้นเป็นนะ Roma X เออ ออกเสียงต้องออกเสียง X ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ มา วันนี้ทุนมาแปดร้อยนะผมจะเล่นที่เบสสิบห้าบาทก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอจัด auto spin ไปกี่รอบดี เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแบบนี้มันใจนี่ไปนะ แบบนี้จะ spin ไม่หยุดนะ มา เฮ้ย อ่ะเพิ่มสโบด้วย ไป ไปเลย spin ไม่หยุดเลย จัดเลย ยาวๆไปเพื่อน สวย สวย เฮ้ย มา มา เออ โชะไป มาดิ มาดิ เออ สี่แถวครับผม มา มาดิครับ ไอ้สำหรับตัวนี้นะครับนะ ก็เป็นเกมอีกเวอร์ชันหนึ่งนะสำหรับโรม่านะครับ ที่มันมีอ่าฟรีในฟรีนะฮะ มา สวย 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 combo เดียว เออ มาดิ เออ มาดิ combo ห้า combo หก มาดิ คอมหก combo ครับผมเย็ดเค มาดิครับสิบ free spin โอ้โห ไอ้เชี่ยยังโหดอะครับผมยังตึงอะครับน้องๆ มา มาดิ ไป สวย มา เออ เอาหน่อย มาดิ เย็ดแค่ก็มาดิครับ เออ สิงโตก็มา สิงโตนำโชคหรือเปล่า <laughs> สิบ free spin ได้มาร้อยสี่สิบห้าบาทเลยเหรอ น้อยไปหรือเปล่า นะ ขอปรับ bet หน่อยละกัน bet สามสิบนะฮะ มา สวย มา สวย มา สวยหายครึ่งจอ เฮ้ยห้าแถว ไอ้เชี่ย วู้ย big win ดิครับรอเชี่ยอะไรอะครับน้องๆ ไอ้เชี่ยโคตรโหดอะ free game อีกแล้วเหรอ แป๊บเดียวเองนะ ก็มาดิครับ บับ เอ้าหมดแล้วเหรอ สภาพ มา จะต่อไม่รอแล้วนะ เออจะต่อไป ไป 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 สวย ไป ไป สวย สวย มาเออเอาหน่อย เออ เออ โอ้โหเอ้คอมโบที่สี่ไม่มานะ นะ เฮ้ยจะพูดถึงมันเข้าดีอยู่นะเพื่อนนะเออสำหรับใครนะครับผมนั้นที่สนใจนะมาก็คลิกมาได้เลยนะที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะครับผมนะผมจะทิ้งอ่าช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะอยู่ตรงที่คอมเมนต์นะที่ผมปักหมุดไว้ให้เลยนะครับ มา สวย เย็ดแค่ อือ มา มาดิครับน้องๆมาดิครับน้องๆอะไรขึ้นไหมเนี่ย ไป ไปไป ไป สวย มาเออ ได้อยู่ เดี๋ยวผมขอปรับเปลี่ยนหน่อยแล้วกัน เฮ้ยสี่ combo อีกแล้วเพื่อน เข้า free game อีกแล้วนะ แต่พูดถึงโรมาเอ็กกับโรมาพัดแม่งแทบไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะ แต่ง่ายเข้าไวนะครับผมนะเพื่อน มาสาม free spin มา เราจะมาดูกัน นะครับ มา สวย จบไปแล้วครับ แป๊บเดียวเองนะ จบแล้วเหรอ มา bet สี่สิบห้าบาทดูบ้างนะ ไป สวย auto ไป auto ไอ้เหี้ยห้าแถว มาอีกแล้วโลห้าแถว ไอ้เชี่ย คือแบบโอ้โหเป็นเชี่ยอะไรไปเนี่ยเข้าโคตรบ่อยเลยอะเพื่อน คือแบบเข้าบ่อยมากครับผม เออ เดี๋ยวนะ ปรับก่อนนะปรับเป็น bet หกสิบเลยแล้วกัน นะครับเออ bet ไหนแตกแล้วผมจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มาดิมา สวย มาดิครับเออน้องๆก็มาดิครับน้องๆมาดิครับ สวย combo สี่โอ้โหไม่มาว่ะ ยังไงยังไงยังไง เออ มาดิ มาดิเออ ไป อุ้ยโอ้โหขึ้นกระดาน มา ไอ้เชี่ยวันนี้โคตรดวงดีอะครับผม มา มาดิครับห้าแถวองุ่นโอ้โห ใจอยากได้โล่ห้าแถวนะ เจอกันห้าแถวอีกแล้วเมื่อกี้ โอ้โหอะไรกันเนี่ย เกินไปหรือเปล่าห้าแถวมาอย่างเยอะ เออ สวย ได้อยู่มา เอ้ย ทำมันเล่นไป อ่ะ หมดแล้วเหรอ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมขอจบคลิปบริเวณเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าสงสัยเบ็ดมันสูงไปนะวาวช่วงหลังๆไอ้เหี้ยหมดเฉย นะครับ โอเคยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันคลิปนี้ถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็เอาไปเจอกันใหม่เลยคลิปหน้านะครับนะสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ